สั่งจะมาส่งตอนประมาณเที่ยงค่ะ ค่ะ
เอาตัวเดียว ช่วยหายใจ
ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้พนักงาน
การโรงงานนะคะ ทางโรงพยาบาลสามพรานเรา ที่ทางทีมได้ถ่ายรูปกับคณะผู้มอบนะคะจาก ISO World
ในนามของบริษัท C Value นะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสาธารณชนนะคะโดยการในวันนี้เราได้ มอบเครื่องช่วยหายใจนะคะให้กับโรงพยาบาล
สามพราน
สามพรานนะคะก็ต้อง และถือโอกาสนี้ให้กำลังใจกับคุณหมอและพยาบาลและบุคลากรทุกท่านนะคะที่เสียสละทั้ง ความเหนื่อยยากอะไรต่างๆนะคะที่มาช่วยกันเพื่อสาธารณชนในการผ่านพ้น ไวรัสโควิดอันนี้เป็นอย่างดีนะคะพวกเราในนามของ C Value และพนักงานก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณค่ะ คู่กันไปนะคะค่ะ
ค่ะก็
ของผู้จัดการโรงงานของ ISA สามพรานนะครับ ก็คิดว่า ทีมคณะแพทย์แล้วก็แพทย์พยาบาลที่นี่คงรู้จักดีนะครับ เพราะว่าพนักงานผมมาใช้บริการที่นี่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่บริการดีนะครับ บุคลากร เป็นกันเองนะครับ ก็ทุกคนก็เลย ร่วมกันบริจาคนะครับ เล็กๆน้อยๆจากเงินเดือนของเขาซึ่งไม่มากเท่าไหร่ บริจาคน้ำดื่มบริจาคอะไรต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนคณะของทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ให้ต่อสู้กับโควิด-19 ในครั้งนี้ด้วยความอดทนอุตสาหะนะครับ พวกเราทุกคนก็พร้อมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของโรงพยาบาลสามพรานทุกคนเพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนนี้ฟันฝ่าอุปสรรควิกฤตการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็ชนะมันให้ได้ ขอบคุณมากครับ
ก็
ก็ในนามของคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามพรานนะครับ เราก็ดีใจมากนะฮะที่ว่าเรามีพันธมิตรในการร่วมสู้โควิด ก็คือเราก็ไม่ได้สู้คนเดียวอย่างน้อยๆก็มีกลุ่มบริษัท C Value ซึ่งในเขตสามพรานก็คือบริษัท ISA นะครับที่ให้ความกรุณาฮะ รวบรวมของเครื่องใช้นะครับและโดยเฉพาะตัวสำคัญก็คือตัวเครื่องมือแพทย์ที่เป็นตัวให้ออกซิเจนแรงดันสูง ใช้สำหรับคนไข้ที่วิกฤตก่อนที่จะใช้เครื่องช่วยหายใจ วันนี้จะช่วยคนไข้ได้เยอะครับในภาวะที่ว่า โควิด -19 มันกำลังแพร่ระบาดและในนามของโรงพยาบาลสามพรานก็ขอขอบคุณคณะผู้บริจาคทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอเสริมนิดนึงว่า อาทิตย์หน้าเราก็จะมีเครื่องฟอกได้ทำประโยชน์ให้กับทางโรงพยาบาลและคนไข้ได้เป็นอย่างมากนะคะ